บ้านหลังใหม่นั้นดูอบอุ่นและก็พร้อมอยู่ แต่ทำไมไม่มีใครกล้าเดินผ่านหน้าบ้านหลังหกโมงเย็น สวัสดีครับ พบกับ Ghost Short Story เอาเรื่องผีมาขยี้ประเด็นกันอีกคลิปนึงแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาขยี้ประเด็นกับเรื่องบ้านชานเมือง โดยคุณอีฟนะครับ ได้มาเล่าไว้ผ่านทางช่อง TheghostradioOfficial นะครับ สำหรับใครที่เพิ่งมาฟังคลิปของเราเป็นครั้งแรกนะครับ ก็อยากจะบอกว่าช่องของเราเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นสำคัญที่เราได้รับฟังจากเรื่องเล่าเรื่องผี ว่าเรื่องเล่าเรื่องนั้นนะครับ ได้สะท้อนแง่คิดสำคัญอะไรบ้างกลับมายังสู่ผู้ฟังอย่างเรานะครับ ดังนั้นการพูดถึงเนื้อหาในบางส่วน นั้นจึงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หากใครที่ไม่ชื่นชอบในเรื่องของการสปอยนะครับ ก็อยากให้แนะนำไปลองฟังคลิปต้นฉบับจากช่อง The Ghost Radio นะครับ ตามชื่อเรื่องนี้เลย แต่สำหรับถ้าใครไม่ซีเรียสฟังเรื่องราวคร่าวๆ ฟังการสรุปประเด็นได้นะครับ ก็ไปรับฟังพร้อมกันกันได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงประเด็นสำคัญของเรื่องนี้นะครับ เรามาลำดับเรื่องราวคร่าวๆนะครับ ว่าเรื่องราวเรื่องนี้เป็นแบบมีความเป็นมาอย่างไรนะครับ คือเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อคุณอีฟกับครอบครัว ตัดสินใจที่จะเช่าบ้านหลังหนึ่งเพื่อให้แม่มาอยู่ด้วย โดยไม่รู้ว่าบ้านนั้นน่ะเคยเกิดเหตุฆาตกรรมมาก่อน เมื่อย้ายเข้าไปอยู่ พวกเขาก็พบกับของใช้ส่วนตัวของผู้หญิงที่ยังคงอยู่ครบ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าตุ๊กตาและก็ของตกแต่งบ้านที่แสนอบอุ่น แต่กลับพบคราบแดงปริศนาใต้ที่นอน และอุปกรณ์ถูกซุกไว้ใต้เตียงอย่างผิดปกติไม่นานหลังจากย้ายเข้าอยู่ สมาชิกในบ้านเริ่มพบเหตุการณ์แปลกเช่น เห็นเงาคนเดิน เสียงฝักบัวเปิดเอง หรือแม้แต่เห็นผู้หญิงยิ้มแปลกๆ โผล่หัวมาจากบันได พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงเดินลงส้นเท้า และมีใครบางคนเปิดทีวีตอนกลางคืน จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณอีฟได้ค้นข้อมูลบ้านบนอินเทอร์เน็ต แล้วก็พบว่าบ้านหลังนี้เคยมีผู้หญิงถูกทำร้ายจนเสียชีวิตโดยศพอ่ะถูกพบอยู่ตรงจุดเดียวกับที่พวกเขาวางโซฟาไว้ เจ้าของบ้านยอมรับว่าเป็นน้องสาวของผู้ตาย และก็ได้แจ้งเรื่องนี้แต่เขาไม่ได้แจ้งเรื่องนี้นะครับ เพราะคิดว่ามันไม่มีผลอะไร แต่แม้ว่าจะรู้เรื่องราวทั้งหมด แต่ครอบครัวของคุณอีฟก็ตัดสินใจอยู่ต่อจนครบสัญญา แล้วก็พบว่าไม่มีการหลอกหลอนรุนแรง แถมยังเคยถูกหวยหลายงวด ติดกันราวกับวิญญาณให้โชคก่อนย้ายออกลูกสาววัยสามขวบกลับเห็นผู้หญิงโผล่หัวจากช่องกระจกในห้องน้ำก็ทำให้พวกเขาต้องจุดธูปบอกลาวิญญาณและจากบ้านนั้นไปอย่างถาวรนั่นเอง ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะครับของบ้านชานเมือง ต่อไป เราจะมาพูดถึงประเด็นสำคัญของเรื่องนี้นะครับว่า ได้สะท้อนอะไรกลับมายังผู้ฟังอย่างเราบ้างนะครับ โดยประเด็นแรกมันพูดถึงเรื่องของความสำคัญของการตรวจสอบประวัติบ้านก่อนเช่าหรือซื้อ คุณอีฟและครอบครัวตัดสินใจเช่าบ้านหลังนี้อย่างรวดเร็ว โดยมีความพึงพอใจในบ้านที่มี สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยที่เหมาะสมกับ สาม ครอบครัวที่ต้องการอยู่ร่วมกัน รวมถึงมีพื้นที่สำหรับลูกเล็ก พวกเขาอะครับตัดสินใจไม่มองหาบ้านหลังอื่นเลย หลังจากเห็นบ้านหลังนี้ โดยไม่ได้ทำการตรวจสอบประวัติหรือสอบถามข้อมูลจากเจ้าของบ้านหรือเพื่อนบ้านก่อน แต่ภายหลังคุณอีฟได้ทราบจากร้านอาหารตามสั่งและก็จากการค้นหาข่าวออนไลน์ ก็พบว่าบ้านหลังนี้มีประวัติการฆาตกรรมเกิดขึ้นเพียงสองเดือนก่อนที่พวกเขาจะย้ายเข้ามา และเหตุการณ์นี้ก็ทำให้พวกเขาก็ต้องเผชิญกับความรู้สึกไม่สบายใจ แล้วก็ความกังวลเรื่องเงินมัดจำจำนวนหลายหมื่นบาท หากต้องย้ายออกก่อนครบสัญญา บทเรียนนี้ครับส่งผลให้ปัจจุบันเมื่อคุณอีฟจะซื้อบ้านมือสอง เธอก็ต้องถามเจ้าของบ้านโดยตรงเสมอว่าบ้านหลังนี้เคยมีผู้เสียชีวิตจากบ้านหลังนี้หรือไม่นะครับ ต่อไปประเด็นที่สองนะครับ นั่นก็คือเรื่องของแนวโน้มของมนุษย์ในการหาเหตุผลทางตรรกะเพื่ออธิบายเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ คือในช่วงแรกที่อาศัยอยู่ในบ้านนะครับ คุณอีฟและก็คนในครอบครัวมักจะพยายามหาเหตุที่มันเป็นไปได้ทางตรรกะอธิบายเหตุการณ์แปลกๆในที่พวกเขาอะพบเจอหรือลดความกลัวลง อย่างเช่นคราบสีแดงขนาดใหญ่บนที่นอน ซึ่งภายหลังก็เชื่อว่าเป็นคราบเลือด และในตอนแรกก็ถูกอธิบายว่าเป็นคราบโอวัลตินหก เนื่องจากพบแก้วและก็จานที่มีเศษอาหารแห้งกรังอยู่ใต้เตียง เสียงคนเดินบนชั้นประตูเปิดปิดเอง และก็เสียงก๊อกน้ำฝักบัวที่เปิดทิ้งไว้เอง ก็ถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นเมื่อมีคนอยู่บ้านคนเดียว และน้องสาวของคุณอีฟก็บอกว่าเริ่มชินแล้วนะครับ ต่อไป การที่คุณอีฟเห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับนั่งปลายเตียงหรือที่โต๊ะเครื่องแป้งในห้อง ก็ถูกแฟนของเธออธิบายว่าเป็นเพราะคุณอีฟอ่ะพักผ่อนน้อยแล้วก็คิดไปเอง หรือไม่ก็จะเป็นเหตุการณ์เรื่องของการพบเส้นผมจำนวนมาก เป็นกระจุกอยู่ สี่ถึงห้า กระจุกในท่ออ่างล้างหน้า แล้วก็ถูกแฟนของคุณอีฟบอกว่ามีคนจำนวนมากที่ทิ้งเส้นผมไว้ในอ่างล้างหน้า แม้แต่การที่เพื่อนบ้านที่มีท่าทีแปลกๆ เช่นกับกลับเข้าบ้านเมื่อคุณอีฟบอกเลขที่บ้าน หรือหลีกเลี่ยงการสนทนา ก็ยังถูกตีความในแง่ดีว่าอาจเป็นเพราะว่าความมืดหรือเป็นเพียงธรรมเนียมปฏิบัติของการย้ายเข้าบ้านใหม่นั่นเอง ต่อไปประเด็นที่สามนะครับ นั่นก็คือเรื่องของผลของการรับรู้ความจริงต่อการเปลี่ยนแปลงของปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ คือผลจุดเปลี่ยนสำคัญในเรื่องก็คือเมื่อคุณอีฟและครอบครัวได้ทราบความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับบ้านจากแม่ค้าร้านอาหารตามสั่งในหมู่บ้าน แล้วก็ได้ค้นหาข่าวสารทางอินเทอร์เน็ต ก็รวมถึงพูดคุยกับน้องสาวของผู้เสียชีวิต ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่แท้จริง สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือหลังจากที่พวกเขาทราบเรื่องราวทั้งหมด ก็ปรากฏเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน เช่น เสียงคนเดิน เสียงน้ำเปิด หรือการเห็นร่างของผู้หญิง ก็หยุดลงอย่างชัด ก็หยุดลงอย่างสิ้นเชิงนะครับ ทุกคนในบ้านสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ นอกจากนี้แล้วคุณอีฟและแฟนก็ยังถูกหวยงวดละ สี่ถึงห้าหมื่น บาท ติดต่อกันถึง ห้า งวด ซึ่งคุณอีฟอ่ะตีความว่าอาจจะเป็นเพราะพี่แต๋วนั่นก็คือผู้เสียชีวิตนะครับ ให้โชคหลังจากที่เรื่องราวของเธอได้รับการรับรู้ สิ่งหนึ่งก็บ่งชี้ว่าการยอมรับและการรับรู้ความจริงก็อาจมีผลต่อลักษณะการปรากฏตัวของวิญญาณ หรืออย่างน้อยก็เปลี่ยนทัศนคติของผู้ที่อยู่อาศัยนะ ต่อไปประเด็นข้อที่สี่นะครับ นั่นก็คือเรื่องของข้อควรพิจารณาทางกฎหมาย และก็จริยธรรมในการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่หรือบุคคล ตลอดการเล่าเรื่อง ผู้ผู้ดำเนินรายการครับ ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการไม่ระบุรายละเอียดที่เฉพาะเจาะจงที่สามารถนำไปสู่การระบุตำแหน่งของหมู่บ้าน หรือชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้องได้ เหตุผลหลักก็คือเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาทางกฎหมาย เช่น การฟ้องร้องในกรณีที่ข้อมูลดังกล่าวส่งผลกระทบต่อทรัพย์สินหรือชื่อเสียงของผู้ที่เกี่ยวข้อง ผู้ดำเนินรายการยังกล่าวถึงกรณีที่เคยเกิดขึ้นจริงที่รายการเกือบถูกฟ้องร้องเพราะมีการระบุข้อมูลมากเกินไป แง่คิดนี้สะท้อนถึงความรับผิดชอบของสื่อและก็บุคคลในการนำเสนอข้อมูลที่ละเอียดอ่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคดีอาชญากรรมหรือบุคคลที่เสียชีวิต นอกจากนี้แล้วก็ยังชวนให้คิดถึงประเด็นจริยธรรมนะครับที่เจ้าของบ้าน นะครับเขาไม่ได้แจ้งประวัติความเป็นมาของบ้านให้ผู้เช่าทราบก่อน ต่อไปประเด็นข้อสุดท้ายนะครับ ก็พูดถึงเรื่องของความอ่อนไหวในการรับรู้สิ่งเหนือธรรมชาติและการจัดการกับความกลัว คุณอีฟครับได้เปิดเผยความสามารถในการรับรู้สิ่งเหนือธรรมชาติของเธอเพิ่มขึ้นหลังจากที่เธอเคยไปพบร่างทรงฤาษีซึ่งก็ทำให้พิธีบางอย่างที่ทำให้เธอเห็นชัดขึ้นมากกว่าเดิมมาก จากที่เคยเห็นเพียงแวบๆก็จะกลายเป็นเห็นเป็นตัวเป็นตนซึ่งแตกต่างจากแฟนของเธอที่เป็นคนมองโลกในแง่ดีและไม่ค่อยเชื่อเรื่องผี เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นถึงรูปแบบการเผชิญหน้ากับสิ่งเหนือธรรมชาติที่แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลและวิธีการจัดการกับความกลัว ในตอนแรกคุณอีฟและโบพยายามบอกตัวเองว่าอย่าคิดมาก และก็ให้เชื่อว่าตาฝาดไปเอง แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณอีฟก็ตัดสินใจย้ายออกจากบ้านเมื่อลูกสาววัยสามขวบของเธอ เริ่มเห็นและก็แสดงความหวาดกลัวอย่างชัดเจน แสดงเห็นว่าความกลัวและการรับรู้ของคนในครอบครัว ก็เป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจในที่สุด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการขยี้ประเด็นกับเรื่องบ้านชานเมืองของคุณอีฟนะครับ ขอขอบคุณกับการติดตามไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ TikTok Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรขอให้ติดตามสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ